พูดเลย วันนี้เที่ยวที่ไหนกัน ที่ไหนเนี่ย ที่ไหนเนี่ย ล่องแพที่ไหนเนี่ย วันนี้มาพบกับน้องอะไรอ่ะ เหลียวหน้ามาก่อนที่ น้องอะไร พาไปเที่ยวเลย น้องฟ้าใสพาไปเที่ยวเลย
โอ้ยหาเดี๋ยว เอาสะพาน จังเลย
เฮ้ย
สะพานไม้สวย
เราจะทำเหมือนน้องดิมน้องเบม <laughs> ทำไมนักท่องเที่ยวมีนิดเดียวจังเลยวันนี้ยังเช้าอยู่เลย อ้าว มีไอติมขายไหม เขายังไม่ขายเลย อ้าว พาไปซื้อของเร็ว เฮ้ย อ้าว เดี๋ยวหน้ามาหากล้องกันเดียว ถ่ายวิดีโอนะ วันนี้พามาซื้ออะไร ลองแนะนำสิ มี มี มีอะไรสิ ชื่อว่า พี่ พี่อะไร นี่ นี่มาบอกน้องดิ ชื่อพี่อะไร ชื่อพี่อะไร อ่า น้องชื่อมิวมิวพะน้อง อันนี้พี่ชื่ออะไร อะไรอะ บอกสิ บอกสิ อ้าว สงสัยไม่เคยเห็นกัน <laughs> ต้องเล่น ต้องเล่นด้วยกันก่อน แนะนำน้ำหน่อย มันมีน้ำอะไรอย่างบ้าง แนะนำสิ อ่ะ สีอะไรเนี่ย หนูเอาสีอะไร นี่ ดูน้องนี่
กระโดดเดินเดิน
เดี๋ยวเรารอนมกันนะ นี่ เราได้นมเหนียวแล้ว นมเหนียวนมเหนียว เราได้นมเหนียวแล้ว เอากิน กินโชว์ กินโชว์หน่อย กินโชว์ ถือกำ กำดีๆนะ อร่อยไหม ยูทูบเบอร์น้อย อร่อยไหม แก้วใหญ่กว่าคนมากเลยนะ เฮ้ อร่อยบอกยายสิ อร่อย อร่อยค่ะ บอกสิ นี่มีเด็กๆเยอะเลย ไปเราไปดูที่เขาล่องแพกันดีกว่า ไปกันเลย เดินไปเลย ยิ้มหน่อย อันนี้ที่ที่นี่ที่ไหนเนี่ย บอกสิที่นี่ที่ไหน ที่ล่องแพ ล่องแพที่ไหนบ้านอะไร บ้านแม่อะไร บ้านแม่ปาน ดูบรรยากาศข้างหลังสิ สดชื่นมากเลย
ดูบ่อน้ำดอก
เออ เราไปเดินดูน้ำกันไหม ไป ไปทางไหนดีนะ
ไปทางนี้
ทางนี้เหรอ ไปเลย พาไปเลย ยูทูบเบอร์ตัวน้อย เราโอ้เราไปดูคนอื่นเขาล่องแพกันนะคะ ตามเด็กๆไปเลย
ป่าที่มันลึกจังเลย
มีงูไหมเนี่ย ไม่มีนะ ไม่มี เราไปข้างหน้านี้ก็พอ
<laughs> ที่ออก
โอ้โห เป็นป่าดงดิบเลยนะเนี่ย
เฮ้ยทำไมกิ่งไม้ล้มลงมาเนี่ย
ต้นไม้มันใหญ่ใหญ่
ระวังนะทุกคน
ระวังนะทุกคนนะ
ลิงปีนต้นไม้ไปกินกล้วย
เราไปเราไปที่ห้างนู้นเลย มีศาลาอยู่ทางนู้น
นู่นไกลเลยตอนนี้เรากำลังจะลง
มีจุด
ลงลงดอยกันแล้ว
เนาะ เด็ก
เฮ้ย
ชื่อน้องอะไรนะ น้องนิวนิวหรือชื่อน้องอะไรนะ
นี่ลงดอยแล้
ฮะ ลงดอยแล้ว
ว
ชื่อน้องอะไรคะ หนูชื่อน้องอะไรนะ อืม
โอ้ยังมีกี่ทางเนี่ย
ไปทางนี้ ไปทางนี้มีศาลา เราไปนั่งอยู่ที่ศาลาดู
พ่อ ทำไมในป่าลึกจังอ่ะ
มาทางนี้เด็กๆ เราจะเห็นคนล่องแพกันแล้ว
เฮ้ไปเลย
ว้าว ถึงแล้ว
จบแล้วได้
มันเหนียว
แล้ว สวัสดี
สวัสดีนักท่องเที่ยวบอกสิ
สวัสดีนะท่องเที่ยว
<laughs>
เพจตาป้าด้วย
โอ้ ดูนะ เขาบายบายด้วยอ่ะ
บ๊ายบาย
ระวังงูเหลือมกัดนะบอกสิ <laughs>
งูเหลือมตด